ปู่ผมมาจากเมืองจีนลุงผมมาจากเมืองจีน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้เป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
จนถึงวันนี้ก็ ประมาณ40 ปีครับที่ทำกันมา
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการจับเข่าคุยทางภาคใต้ทีวี วันนี้ประธานชมรมการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับได้ พามาชิมของดีบางแก้วนะฮะ
ครับ
เป็นของดีบางแก้วเป็นสูตรเต้าหู้จากเมืองจีนนะฮะ
ครับ
สายตรงเลยนะครับ
ครับครับ
สูตรเต้าหู้จากเมืองจีนเขาบอกว่ารสชาติอร่อยมากนะครับ
ครับ ครับ ครับเคยชิมของท่านแล้วครับผมเมื่อก่อนเคยขายตรงนู้นฝั่งนู้น
รสชาติมีบ้าง อ๋อ
วันอาทิตย์เคยขายฝั่งนู้นครับผม
อ๋อคือไปเคยมาชิมอยู่ใช่ไหมฮะ
ฝั่งนู้นครับ ถ้าเคยชิมอยู่
อ๋อนะ
ก็กินรสชาติก็ไม่ต่างจากหาดใหญ่ครับ
อ๋อรสชาติ
เพราะว่าของแกเข้มข้นเข้มข้นคือไม่ผสมน้ำเยอะ ครับถั่วเหลืองก็เยอะครับ
อ๋อนะ
เข้มข้น
ได้อรรถรส
ครับ
แบบเต้าหู้จริงๆใช่ไหม
ครับดั้งเดิมเลยดั้งเดิมเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวมาเยือนใกล้ๆหน่อยฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อย
ครับครับครับ ครับ
ถามถึงที่ไปที่มานิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะ
น้ำเต้าหู้นี่ผม ทำมาตั้งแต่เด็กช่วยพ่อทำครับผม
ขออนุญาตติดไมค์นิดหนึ่ง
ทีแรกก็ตั้งแต่เด็กครับช่วยพ่อทำขายน้ำเต้าหู้
ครับ
ครับ
เหมือนปู่ผม มาจากเมืองจีนลุงผมมาจากเมืองจีน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้เป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
จนถึงวันนี้ก็ ประมาณ40 ปีครับที่ทำกันมา
โอ้ 40 ปีแล้ว
ครับ
ครับผมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น แล้วก็รุ่นผมมาทำต่อเนื่อง
อันนี้คือสูตรจากเมืองจีนเลย
ครับผมเพราะว่าเรามีกรรมวิธีไม่เหมือนเพื่อนเพราะว่า น้ำเต้าหู้พอเราคั้นเป็นน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่หม้อกองเสร็จแล้วก็ใส่หม้อใส่ใบเตยแล้วก็ปิดฝาไปเลยครับ จับเวลารอจนกระทั่งเดือดครับเป็นการต้มใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็เป็นการต้มในลักษณะของการบ่ม
ครับ
สะสมความร้อนเมื่อความร้อนได้ที่แล้วก็มันก็จะค่อยเดือดขึ้นมา แล้วก็เราไม่ต้องนั่งคนอยู่ พอใช้วิธีแบบนี้ครับกลิ่นของถั่วเหลืองกลิ่นของใบเตยมันจะวนอยู่ในหม้อ
วนไหนหม้อใช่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 ครับ
พอปิดฝาหม้อไว้ตลอด ทำให้น้ำเต้าหู้ของเรามีลักษณะ มีเสน่ห์ มีความหอมนุ่มละมุนรสกลมกล่อมเพราะว่ามันจะมีความหอมของถั่วเหลืองของใบเตย
ครับ ครับ
แล้วก็
นั่นเพราะว่าเปิดฝาครั้งหนึ่งปุ๊บก็กลิ่นออกก็ช่วยเลยครับ
ครับกลิ่นออกมา
ครับ
แล้วก็น้ำเต้าหู้นี่หัวใจของน้ำเต้าหู้ก็คือว่าความสะอาด
ครับ
ต้องล้างจนน้ำใสครับ
ครับครับครับ
ของผมนี่ผมรับประกันลูกค้าซื้อไปไว้ในตู้เย็นนะครับ4 วันก็เสียมาเปลี่ยนได้เลย
ครับถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเราทำสะอาดนี่เราไม่ต้องกลัวว่า
มัน ไม่เสีย
ไม่เสียแล้วเราก็กล้ารับประกันลูกค้าด้วย
ครับไม่บูดไม่บูดครับ ครับครับ
กับประธานมาทานบ่อยใช่ไหม็
ครับ ก ครั้งที่สองครับนี่ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะ
ครับ
ส่วนแอดเนี่ยแอดมาทานประจำนะฮะหลังจากการออกกำลังกายนะครับก็จะแวะมาที่ร้านเรียกว่าเชฟโทนนะฉายาเชฟโทนนะที่จริงๆชื่ออะไรครับ
ครบ ครับครับครับ ครับ ครับ
ชื่อเลิศศักดิ์ชนะสิทธิ์ครับผม
ครับ กับขายตรงนี้อยู่กี่ปีแล้วครับ
ขาย ตอนนี้ผมไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยแต่ว่าตั้งแต่เล็กทำน้ำเต้าหู้มาก็ครบ40 ปีพอดีปีนี้
อ๋อ 40 ปีพอดีนะ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ แล้วก็ในช่วงเย็นๆนะครับ ที่
ก็จะมีถ้าสูตรนี้ก็ ที่สตูลก็มีอยู่3 ที่ครับผมถ่ายทอดไปให้เขาครับผม
อ๋อถ่ายทอดวิชาให้ฮะ
อืม
ครับเพราะว่ากลัวว่าวิชามันจะสูญเพราะว่า
อืมใช่ใช่ใช่
น้ำเต้าหู้โดยทั่วไปเขาก็ พอเป็นน้ำเสร็จเขาก็นั่งคนคนคนเปิดฝาหม้อจนกระทั่งเดือดแต่ของผมพิเศษตรงที่ว่าเราปิดฝาหม้อไว้เลย
ครับครับ
ครับขออนุญาตดูได้ไหมครับขออนุญาตดู
ได้ครับได้
ครับนี่โอ้นะ
ครับ
ขาวจั่วเลยนะ
แล้วเราก็ใส่น้ำไม่มาก
ขาวจั่วเลย ครับ
ปริมาณ
เข้มข้นนะดูแล้วความ
เข้มข้นครับผม
เข้มข้นครับ
เข้มข้น
เข้มข้นเพราะว่า
ครับครับ
แอดนี่ทานบ่อยนะได้รับรู้ถึงความเข้มข้นแล้ว
อืมดูน้ำดูน้ำรู้เข้มข้น
มันเป็นเหมือนลักษณะ
ก็กลิ่นความหอม
ครับเข้มข้น
ของว่า เหมือนไม่ใช่น้ำเต้าหู้มันเป็นลักษณะนมถั่วเหลืองนะครับ
อืมครับ
ต้องให้เข้มข้น
ครับครับ
ครับ
ก็มี เด็กตัวเล็กๆที่ผู้ปกครองมาซื้อครับ ขวบกว่าๆก็เด็กมันชอบกินน้ำเต้าหู้
ครับ
ครับ
ผมมาซื้อประจำครับผมครับ
เห็นว่าตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นของดีบางแก้วแล้วนะฮะ
ของดีบางแก้วครับผมกับของอำเภอมาทำไว้ให้ครับผมครับ
ครับ
มี น้ำเต้าหู้แล้วก็อีกตัวก็คือเป็ดย่าง
ครับครับครับ
เป็ดย่างด้วยนะขายสองอย่าง
เป็ด ย่างเชฟโซนครับผม
ครับ ครับเรียกว่ามาบางแก้วถ้าไม่ได้กินน้ำเต้าหู้นี่ถือว่ายังไม่ถึงบางแก้ว
ครับครับ
ครับครับครับ
ต่อไปนะ ครับท่านประธานบอกว่าในเชิงคือบางแก้วเสน่ห์อันหนึ่งก็คือชุมชนจีนโบราณ
อ่าจมจีนจีนโบราณแล้วก็
โบราณแล้วก็อาหาร
อาหารครับ
กับแบบนี้เรียกว่าชูได้สบายมากเลย
อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของอำเภอบางแก้วเลยครับ
ครับชูได้สบายเลยชูได้สบายเลยครับชูตั้งเดิมครับครับครับ
ผมทำมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืมครับครับครับ
โอ้นะ
ประมาณ11-12 ปีนะ
ครับ
ครับตัวนี้อยู่จุด หน้าสถานีรถไฟบางแก้ว
หน้าสถานีรถไฟบางแก้วครับ
นี่นะฮะ
ตอนนี้53 ปีแล้ว
อืมครับ
ครับก็
อืม
ทีแรกก็ช่วยล้างถั่วช่วยอะไรอย่างนี้ครับ
อืมครับครับ
ช่วยบดถั่ว
ครับ
ช่วยพ่อตอนเด็กๆ
ก็ค่อยขยับขึ้นมันเป็นไปโดยอัตโนมัติเขาไม่ได้แบบว่า
ครับ ครับ ใช่ใช่
สอนเราให้เราแค่ช่วยอะไรเงี้ย
ทีเดียว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ๋อ
ถึงมันซึมซับจนว่า กลายเป็นว่าเหมือนน้ำเต้าหู้มันก็เป็นชีวิตของเราเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็
ครับ
มันมีความสุขทุกครั้งในการทำน้ำเต้าหู้เพราะว่าเรา คือนโยบายของผมคือว่าทำของอร่อยให้คนกินนะครับแล้วก็ต้องมีคุณภาพด้วย
ครับ
โอ้
ครับ
ครับ
เนี่ยนะ
ครับครับใช่
ผมครับ
คือมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำให้คนกินนะ
ครับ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 
อันนี้สำคัญมากเลย
ทำกันเลย
อันนี้สำคัญมากเลยครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวน
ครับ
ลูกค้ายังไงบ้างครับ
ถ้าอยากจะกินน้ำเต้าหู้แบบ รสชาติเข้มข้นถึงรสถั่วเหลืองแท้100%นะครับ แล้วก็เป็นกรรมวิธีเป็นสูตรตำรับจีนโบราณด้วย คือรับประกันเรื่องความอร่อย แล้วก็ความเข้มข้นถึงรสถั่วเหลืองแท้นะครับ
ครับ
ก็มาถ้ามาตลาดบางแก้ว หาง่ายครับอยู่หน้าสถานีรถไฟบางแก้วครับผม
เปิดขายกี่โมงถึงกี่โมง
ก็เปิด ขายประมาณบ่ายสอง บ่ายสองจนบางทีก็6 โมงก็เสร็จ
ครับ
แล้วแต่ครับบางวันก็ทุ่ม2 ทุ่มแล้วแต่ครับ แล้วแต่ลูกค้าครับ
ครับ
ครับผม
เรียกว่ามาก็ได้ตามสะดวกนะครับมี
ครับแต่ว่าลูกค้าจะมาจากที่อื่นก็จะซื้อเยอะเป็น
อ๋อซื้อเยอะ
ครับ
10-20 ถุงครับมาจากปากพะยูนเลยครับ
อ๋อ
ครับครับ
เขาก็จะซื้อกันเยอะเป็นลูกค้าประจำ
อ๋อ ครับ ครับนี่ดั้งเดิมนะเพราะว่าความดั้งเดิมมันหากินยากถ้าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราต้อง
ครับครับ
มีบางทีลูกค้า
ยอมรับว่ามันมีการ ตกแต่งกลิ่นอะไรใช่ไหม
ครับ
แต่นี้ทำกันขายกันแบบเหมือนญาติญาติพี่น้องในจังหวัด
มาจากหาดใหญ่เขาซื้อไปกวากญาติที่หาดใหญ่ครับ
อืมใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าอร่อยที่นี่
ครับ
ครับก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
ก็เครื่องมันแล้วแต่ครับแล้วแต่
แล้วแต่จะเลือก
ครับแล้วแต่จะเลือกแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อืมครับ
พุทราบ้างไปกล้วยบ้างถั่วแดงบ้างอะไรเงี้ย
ครับมาเร็วครับมาเร็วครับมา
ไป
ครับ
เร็วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถาม
ครับผม
ขออนุญาตสัมภาษณ์
ได้ สอบถามลูกค้า
ท่านประธานคิดยังไงครับเนี่ยในลักษณะแบบนี้ในชุมชนนะได้ของดีด้วยได้ เรียกว่าวิถีชีวิตด้วยนะเพราะว่า
ครับครับ
คนมาซื้อสังเกตว่าซื้อเสร็จก็นั่งคุยกับเจ้าของด้วย
ครับ ใช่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 
เนี่ยอรรถรส
ครับ
ครับ
แบบ
เหมือนกัน
ครับ
ต่างจังหวัดเหมือนพี่เหมือนน้อง
ถ้าน้ำเต้าหู้เย็นนี่ผมจะผสมไว้เสร็จเลย
ครับ ครับ
เพราะบางเจ้าก็ผสมน้ำเชื่อมใช่ไหมทำให้น้ำเต้าหู้ของเรานี่ความเข้มข้นนี่เจือจางลงอีก
ครับ
อันนี้เราผสมไปเสร็จใส่น้ำตาลแล้วก็
อืมครับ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 
ตั้งแต่ตอนร้อนนี่ก็ผสม
ครับ
ครับถามนิดหนึ่งฮะ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อหนูดีค่ะ
หนูดีกินประจำไหมครับ
ประจำค่ะ
ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษครับน้ำเต้าหู้
เมนูเย็นค่ะ
เมนูเย็นอ๋อรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ของเกถึงถั่ว
ถึงถั่ว
ครับ
ถึง
เข้มข้น
เข้มข้นโอ้นะ ครับนี่ลูกค้าประจำการันตีนะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ของดีบางแก้วนะครับน้ำเต้าหู้นะครับ
นี่เป็นเมนูกินน้ำเต้าหู้ครับ
ครับรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยครับถึงเครื่องนี้ครับ
จริงๆขายน้ำเต้าหู้แล้วก็ เต้าทึงด้วยนะ
ครับก็ถึง
แล้วก็มีอะไรอีกครับปกติมีอะไรอีกครับ โอ้มีหลายอย่างนะเฉาก๊วยนมสดอะไรก็มีนะเนี่ย เมนูนะครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับ นะก็วันนี้นะครับเราก็ถือว่าได้แนะนำของดีบางแก้วนะครับน้ำเต้าหู้ เต้าทึงนะครับที่ถือว่า มีความดั้งเดิมนะครับสูตรจากเมืองจีนนะครับแล้วก็ ประสบการณ์ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะ
เป็นสูตรตำรับจีนโบราณแท้ๆเลยครับตอนนี้
จีนโบราณนะซื้อเสร็จ จะนั่งคุยกับเจ้าของร้านก็ได้นะครับอัธยาศัยดีนะครับเชฟโทนนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ